ทำสัญญาใจโดยการว่าอมก๋อยเราไม่ส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
เรื่องนี้นะครับก็ได้รับ เสียงชื่นชมครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าอมก๋อยเนี่ยยังดูแลรักษาป่าต้นน้ำได้ดีนะครับและเป็นต้นแบบ
เรื่องข้าวโพดในอำเภออมก๋อยเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกิดขึ้นครั้งแรกที่ตำบลยางเปียง ตอนไปปลูกนั้นมามีส่วนราชการมามีพี่น้องประชาชนใครหูสักคน แต่มาหูว่าข้าวโพดมาปลูกในพื้นที่อมก๋อยนั้น ต่อเมื่อว่าเก็บผลผลิตอามาโมอยู่ตรงที่บริเวณใกล้ๆถนน
โอ้ตายละ อ่าอมก๋อยเขาจะเอาอย่างเปื้อนก่อนะครับ ไปข้ามไปตรงนี้ก็โดยหัวล้น ข้ามไปด้านนั้นก็โดยหัวล้น ถ้าเขาหมดแต่ว่าเอาเงินเป็นตัวตั้งปลูกพืชเชิงเดียวนะครับ เอาจนป่าเขาหมด เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมากันว่าเอ๊ะกลุ่มคนเฮาอมก๋อยเขาเขาจะเงี้ยอย่างไร
ตอนนั้นน่ะท่าน บุญเย็นก็เป็นหัวหอก เพราะว่าท่านรักษาป่า เราก็เก็บข้อมูลดิบทั้งหลายแหละที่เราได้มาเนี่ย ก็ไปคุยกับนายอำเภอ
จำได้เลยนะ เอ่อข้าวโพดเนี่ยถ้ามีบ้านไหนบอกอยากปลูกปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่ามีเมล็ดพันธุ์พร้อมกับ เอ่อสารเคมีก็คือปุ๋ยเนี่ยวางอยู่หน้าบ้านเลย ในยุคนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับเราก็เริ่มทำความเข้าใจนะครับโดยใช้ภาคประชาชน
ถ้าหากว่าเรายังปล่อยให้พี่น้องประชาชนประมาณ สี่ ห้า หก รายเนี่ยนำข้าวโพดมาปลูกเนี่ยต่อไปมันจะมีผลกระทบกับป่าอมก๋อยของบ้านเฮาเนื่องจากว่าการปลูกข้าวโพดนั้นนะครับใช้พื้นที่กว้างมากก็จะทำให้ป่าของอมก๋อยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นต้นน้ำที่มีความสำคัญของประเทศชาติเนี่ยหมดไป
อันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน ข้าราชการเนี่ยหรือภาครัฐที่เข้าไปเนี่ยเราจะเป็นส่วนช่วยสนับสนุนนะครับให้ขับเคลื่อนไปตามทิศทางที่ พี่น้องประชาชนต้องการนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
หลังจากนั้นนะครับท่านนายอำเภอก็นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งกับพี่น้องประชาชนโดยที่ มีกำนันทุกตำบล มีนายกทุกตำบลนะครับมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทำข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู สัญญาใจโดยการว่าอมก๋อยเราไม่ส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่อมก๋อยนะครับตั้งแต่ วันนั้นจนถึงณวันนี้
ปรบมือให้กับคนอมก๋อยครับ คนอมก๋อยดูแลบริหารจัดการเรื่องป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดี เข้ามาขี่รถเข้ามาเนี่ยผมเห็นมีข้าวโพดสักต้นมั้งครับ สิ่งที่จะต้องมาคุยกันต่อคือว่าถ้ามองในเรื่องคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจรายได้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคนอมก๋อยเนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ท้ายๆเพราะฉะนั้นน่ะก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายในเมื่อทรัพยากรก็ดูแลอย่างดีปกป้องป่าก็อย่างดีน้ำก็อุดมสมบูรณ์ทำไมยังจนจะต้องทำอย่างไร
เราจะส่งเสริมให้เขาทำอะไร พืชเศรษฐกิจของชาวบ้านเนี่ย
พริกแดง ครับ
ที่เขาสามารถทำได้เขาก็ปลูกกับพริกมะเขือเทศแล้วก็กะหล่ำจะมาส่งเสริมอมก๋อยเป็นที่ท่องเที่ยวมันเป็นเรื่องยากเพราะที่ท่องเที่ยวเมืองไทยก็เยอะ จะทำให้เป็นเมืองเกษตรก็ว่าก็ติดปัญหา เพราะว่าเรามีพื้นที่ป่า ทำอะไรมันก็ยากไปหมด
ที่ดินของเฮาบ่ถูกต้องตามกฎหมาย หน่วยงานราชการจึงบ่สามารถที่จะเข้ามาสนับสนุนงบประมาณ ในการพัฒนา ผมอยู่ตรงนี้ท่านสจอยู่ตรงนี้ และนายกหลายๆท่านหลายๆคนผู้หลวงหลายๆท่านหลายๆคนของอมก๋อยอยู่ที่นี่ เฮาต้องผลักดันแผ่นดินอมก๋อยให้มันถูกต้องตามกฎหมายภายในระยะเวลาเร็วๆนี้ เพื่อที่พี่น้องประชาชนเฮาจะได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องประชาชน เพื่อเพื่อพี่น้องคนอมก๋อยเฮานั้นได้ลืมตาอ้าปากเหมือนกับคนพื้นที่อื่น